ทำไมลูกค้าถึงอยากมาตัดผมกับช่างใหญ่พี่
ก็
เหตุผล
เห็นมานานแล้วก็รู้สึกว่าน่าจะเป็นผู้ชำนาญการในเรื่องของบ๊อบ นะคะคิดมีความเชื่อมั่นว่า เรื่องบ๊อบเนี่ยต้องให้ช่างใหญ่เลยค่ะ
ครับผมแล้วทรงอื่นไม่มีความเชื่อมั่นเหรอพี่
ทรงอื่นก็คือด้วยความว่าตัวเองเป็นคนที่ชอบแต่บ๊อบทรงบ๊อบก็เลยสนใจแต่ทรงนี้เลยไม่รู้ว่าทรงอื่นใครจะเก่งอะไรยังไงไม่ทราบเลย
ไม่สนใจ
ไม่สนใจ
ฉันจะตัดทรงบ๊อบอย่างเดียว
ถ้าทรงบ๊อบเนี่ยต้องเป็นช่างใหญ่เลยอะค่ะ
ติดตาม YouTube หรือ Facebook มาพี่
ทั้งจริงๆทั้งสองทางโซเชียลเลยนะคะค่ะ
อ๋อครับพี่ แล้วคิดไหมว่าวันหนึ่งตัวเองจะมานั่งให้ช่างใหญ่ตัดผมแล้วลง YouTube ออนไลน์ด้วย
จริงๆแล้วไม่เคยคิด แล้วคิดว่าวันนี้มาเนี่ยก็คิดว่าอาจจะไม่ได้
อาจจะเจออาจจะไม่เจอ
ใช่ อาจจะเป็นช่างคนอื่นก็ได้เพราะว่าเราไม่ได้นัด
อืมครับครับ
ค่ะ ก็ไม่คาดหวังว่าจะเจอช่างแต่ก็ดีใจมากเลยที่เจอช่างใหญ่อะค่ะ
พี่ชื่ออะไรครับพี่
ชยดาเรืองศักดิ์ค่ะ
ลาดา
ชยดาเรืองศักดิ์
ชยดาเรืองศักดิ์นะ
ค่ะ
เหตุผลที่เลือกช่างใหญ่เนี่ย เพราะอะไร ผมตัวเองตัดยากหรือว่า กำลังหาร้านตัดผมอยู่พอดี
เป็นคนที่ อยากจะ คืออยากจะให้อะไรดีๆกับตัวเองแล้วก็เป็นคนที่ชอบตัดผมบ๊อบมาตลอดแล้วก็เลยว่าก็ search ใน Google หรือว่าอะไรเงี้ยก็จะเจอช่างใหญ่ตลอดเลยเรื่องของทรงบ๊อบนะคะ
ตลอดเลย ครับ
ก็เลยว่าคงจะเป็นที่สุดแล้วล่ะ
<laughs>
ในโซเชียลในขณะนี้
มันมีช่างใหญ่ช่างที่เก่งกว่าผมเยอะแยะแต่เขาไม่ลง YouTube ลงสื่อเฉยๆอ๋อครับผมครับผม
ส่วนหนึ่งก็คือใกล้บ้านเราด้วย ค่ะ
ผมอยากจะฝากอยากจะให้พี่ฝาก คนรุ่นใหม่รุ่นเก่าที่กำลังผจญภัยอยู่ขณะนี้พี่ว่าจะหลีกเลี่ยง แผ่นดินไหวยังไงพี่ล่าสุดเลยเนี่ย
โอ้เรื่องภัยพิบัติเนี้ยเหรอคะ
ใช่พี่
ก็อย่างที่บอกค่ะอันดับแรกก็คือมีสติก่อนนะคะ
ครับ
สติแล้วก็ ยังไงก็อยู่บนเหตุผลความเป็นจริงด้วยค่ะเพราะว่าบางอย่างเนี่ย มันอาจจะไม่ได้ เป็นเรื่องใหญ่ขนาดนั้นที่เราจะต้องแบบ คิดมากไปเราก็อาจจะต้องอยู่กับความเป็นจริงด้วยแล้วก็
ครับครับ
มีสติให้มากๆและสตังค์ด้วยค่ะ
ครับผม <laughs> แล้วพี่คิดไหมว่าตัวเองจะได้ทรงบ๊อบที่ ผมเยอะขึ้นมันเหมือนหลอกกะโหลกไหมพี่
ไม่คิดเลยว่ามันจะได้ขนาดนี้ค่ะ
เหรอไม่คิดเลยใช่ไหม
ค่ะ ไม่คิดว่าเพราะตัวเองก็แบบว่าผมน้อยเป็นคนผมน้อย
ผมน้อย
ใช่ค่ะแล้วก็ไม่คิดว่ามันจะขึ้นมาได้ขนาดนี้ค่ะ
พี่ว่าควรจะไดเป็นไดตรงหรือได volume ดีพี่ทรงของพี่
อ๋ออย่างนี้ต้องเป็นวอลลุ่มเลยล่ะค่ะแบบนี้ค่ะ
volume ต้องท่องมาเลยใช่ไหมพี่ว่าต้อง volume เท่านั้นผมชั้น
ค่ะ ใช่
ห้ามไดตรงเด็ดขาดไดตรงแล้วไม่สวย
ไดตรง <laughs>
<laughs> ใช่ไหม
ก็เคยไดตรงแล้วมันจะดูผมมันรีบๆไปนะคะ
ใช่ไหมรีบรีบแบนๆใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะใช่
มันไม่เข้า ลุกเข้าทรงเลย
ใช่ใช่ใช่
ก็ขอให้คุณเดินทางกลับบ้านปลอดภัยและก็สุขภาพแข็งแรงนะพี่นะ
ขอบคุณค่ะ
ขอให้รอดพ้นจากภัยพิบัติ
สู้ๆค่ะ
ทั้งมวล <laughs> บ๊ายบาย
<laughs>
ขออนุญาตออกเดี๋ยวขอถ่ายรูปคู่กับพี่หน่อยผมจะไปร้านกำเนิดซาลอนก็ตั้งอยู่ปากซอยพหลโยธิน 52 เขตสายไหมกทมนะครับหาไม่ยากนะถ้านั่งรถไฟฟ้า BTS มาลงที่สถานีสะพานใหม่ออกประตู 4 เดินเข้าซอยไม่เกิน 50 เมตรร้านอยู่ขวามือนะครับ ร้านก็เปิด 10 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นนะให้จองคิวเข้ามานะครับช่างใหญ่ตัดผม 1,000 บาทช่างอู800นะครับ ช่องทางติดต่อก็เบอร์โทรศัพท์จองคิวด้วยตัวเองก็ได้ 0625483999 และ 0819856234 นะ Line แอดนะครับ @ นะ KASEM อ่านว่ากะเสมนะครับชื่อจริงของช่างใหญ่นะครับก็ ชมแล้วช่วยช่างใหญ่กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับขอบคุณครับบ๊ายบาย
เขาชื่อช่างใหญ่เพชรมหาชนทุกคนเคารพจับผมตามสั่งหล่อขนาดนี้ทำให้ดูดีใครๆก็มาไม่ว่าหญิงหรือชาย ช่างตัดผมคนเก่งไม่มีใครเกินงานของเขาเด็ดทุกทรงตกแต่งไฟบนหัวรองเท้าน้ำปลาดุกเธอจริงๆนะต้องมาตัดกับเขาช่างตัดผมคนเก่งไม่มีใครเกินงานของเขาเด็ดทุกทรงตกแต่งไฟบนหัวรองเท้าน้ำปลาดุกเธอจริงๆนะต้องมาตัดกับเขาเขาเป็นยูทูบเบอร์คนดังวันนี้กดติดตามอย่าพลาดคลิปใหม่สอนตัดผมสอนสไตล์ทุกปีดี โอ้ รับรองงามแน่นอน